เฮ้ย โอ้โห ฝาแฝด Forza 350 เหมือนกันเลย พี่ป๋อง
ใช่
พี่ป๋อง
ครับ
โอ้โห อธิบายหน่อยว่ามันเป็นยังไง คันนี้กับคันนี้
คันนี้แต่งสไตล์เดียวกัน
แต่งสไตล์เดียวกัน
แต่ง touring เหมือนกัน แต่ crash bar กับสปอตไลท์ไม่เหมือนกันครับผม
เอามาดูคันแรกก่อนมา
ใช่ อันนี้เป็น
ดั้งเดิม
crash bar ของร้านตูนสุทธิสาร
ครับผม
แล้วก็ไฟสปอตไลท์ของ Motowolf รุ่น 504 ใช่ครับผมแล้วก็มีประกับตัวเล็ก
อ๋อ ประกับตัวเล็ก อ่ะแล้วมาดู คันนี้ปึ๊บ
อันนี้เป็น crash bar TNT
อ๋อ
ถ้าเปรียบเทียบความแข็งแรงนะ crash bar TNT แข็งแรงกว่าเยอะเลยครับผม
ครับ อ๋อ
เพราะว่าไม่ต้องยึดที่พักเท้า จะยึดที่โครงรถเลยทั้งหมดเลย
อ๋อ
ใช่ครับผมแล้วขามันจะไม่กางเข้า
แล้วไฟ
ไฟสปอตไลท์อันนี้ลูกค้าติดมา เป็นโปรเจคเตอร์หมดเลย2ชุด
โอ้โห
2 ชุด ชุดละ120 วัตต์
เท่าไหร่พี่ เท่าไหร่ เท่าไหร่พี่
120 วัตต์สองคู่ครับ
ราคาประมาณเท่าไหร่พี่
คู่ละ6 7,900
โอ้โห
คูณละ 7,900 โอ้โห
คู่ละ 7,900 ประกับตัวใหญ่ครับผม
แล้วก็ประกับตัวใหญ่นะครับผม เอ้ย แล้วเมื่อกี้ไฟทำไมต่างกันนิดนึง
อันนี้เป็นโฉม 2023 อันนี้ของลูกค้าเป็น Forza 350 เหมือนกันแต่โฉม
โอ้โห
2021 หล่อหล่อมาก
ใกล้เคียง อ่ะมาดูข้างในมาดูข้างในหน่อย โอ้โห คันนี้ก่อนเลย
อลังการเนาะ
สวิตช์เยอะแยะเลย
สวิตช์ไฟสปอตไลท์ใช่ครับผม
ชุดบาร์เหมือนกัน
อันนี้เป็นตัวรถซิงค์ก็จะมีติ่งเป็นรีโมทรถซิงค์ให้
อ๋อ
แล้วก็บาร์ใส่เหมือนกันเลยครับ บาร์เป็นเซตบาร์ Forza
ครับ
ตรงรุ่น แล้วก็ที่จับมือถือ 2805 แล้วก็ที่แขวนของรุ่น
ครับ
3511 ใช่
โอเคแล้วมาดูคันนี้ คันนี้เดิมๆเลย ใส่ชุดบาร์เหมือนกันปกติ
ใช่ ใส่บาร์เหมือนกันที่จับมือถือรุ่นเดียวกัน แล้วก็ที่แขวนของ 3511 เหมือนกันเลยครับผม
อ๋อ โอเค แล้วมาดูช่วงท้าย ช่วงท้าย ช่วงท้ายหน่อยเร็ว
เครื่องท้ายก็เปลี่ยนจับหลังเหมือนกัน ยังไง Forza 350 ยังไงต้องเปลี่ยนที่จับหลังครับผม ก็ใส่จับหลังของ Forza
ครับ
300 แล้วก็ rack ท้ายของอันนี้เป็นของ GTR
ครับ
อันนี้ก็เป็นของ GTR เหมือนกัน
อ๋อนี่ก็ GTR เหมือนกัน
rack ท้ายเหมือนกันเลยใช่ครับ
โอ้โห
แล้วก็ตัวถาดปี๊บ ใช่ถาดปี๊บก็ใส่เหมือนกันเลย
โอเค แล้วมาดูโช้ค โอ้โห
โช้คคันนี้โอ้โห YS ครับผม
YSS
อันนี้ตัวแพง ตัวนี้20,000กว่านะ
โอ้โห
ตัวเนี้ย YS ตัวเนี้ย 20,000 กว่า
เอาเรื่องมาดูคันนี้
คันนี้เป็นของ Profender ครับผม Profender อันนี้ก็11,900
Profender โอ้โห อ๋อ โอ้โห
11,900
เบียดเบียดนะครับ คู่แฝดนะครับผม
เปลี่ยน
โอ้โห ฝากติดตามมาด้วยนะครับ ช่องประตูมอ อยากได้อะไรแบบนี้ก็สามารถเข้ามาบางแวก89 ได้เลยนะครับผม งานชุดบาร์